โอ้ย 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 มาแล้ว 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 ดูปลาขี้ตังครับ ปลาโก โอ้โห พวกปลาแปลกๆ ที่ไม่ใช่ปลาเก๋าก็จะมีกระพง โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ วันนี้ช่างณเดชน์พามาจับปอ จับปออะไรวะ จับปลา <laughs> วันนี้ช่างณเดชน์พามาจับปลาบ่อเสี่ยหนึ่งครับเนี่ย เสื้อเขียวกำลังดึงอยู่นี่ 2,000 ตัวนะ บ่อนี้นะเสี่ยหนึ่งนะ <laughs> 2,000 ตัวครับ เป็นบ่อปลาเก๋านะทุกคน ก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูร้อนครับ ในบรรดาบ่อเนี่ยเขาก็จะเริ่มจับกันช่วงนี้เนาะทุกคน เพราะว่าน้ำมันแห้งกลางวันครับ วิถีการลงปลาบ่อช่วงนี้ก็จะเยอะๆ หน่อยนะทุกคน บางทีก็พาไปจับปลาบ่อที่เขากักลูกเชื้อไว้เอง แต่บ่อเนี่ยเป็นบ่อเลี้ยงแล้วครับ บ่อเลี้ยงปลาเก๋า เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้วิถีคนเลี้ยงปลาเก๋า วิถีคนจับปลาเก๋าเนี่ย เขาเป็นยังไงบ้าง ก็พาทุกคนมาเรียนรู้ไปพร้อมกับช่างณเดชน์นะครับ ตอนนี้กำลังลากอวนอยู่ วิธีการก็คือเขาจะลากอวนก่อนครับ และหลังจากนั้นเนี่ย เขาก็จะเปิดน้ำสูบน้ำออก แล้วก็จับปลาก้นบ่ออีกทีนึง ตอนนี้เป็นช่วงเริ่มต้นครับ วันนี้พี่โรดมาด้วย พี่โรดมากับเสี่ยแสงด้วย หลังจากเสี่ยแสงรวยทุเรียนไปแล้วก็มารวยปลาอีกทีครับ นี่มีแต่เสี่ยทั้งนั้นฮะแถวนี้ <laughs> อันนี้เป็นบ่อของน้องเสี่ยแสงก็คือเสี่ยหนึ่งครับ <laughs> ต้องเรียกเสี่ยกันหมดแล้วตอนนี้ บ่อนี้หนึ่งว่ามี 2,000 ตัว เดี๋ยวดูครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นสักตัว เมื่อกี้เห็นตวงแล้ว เกิดอะไรขึ้น ตาย <laughs> ลอยน้ำ <laughs> อวนเริ่มจะแตะฝั่งแล้วครับ เริ่มจะมี โอ้ย ดู ดู มาแล้ว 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 ดี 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 อยู่ตามขอบดิ นี่ นั่น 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 นี่ ตีนขึ้นฝั่ง ทีนี้ปลาก็จะอยู่ในวงล้อมอวนนี่ครับ โอ้ย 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 มาแล้ว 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 โอ้ย ดำ เริ่มดำมืดมาดแล้วครับ นู่น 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 แหม่ <laughs> เนาะ จับใส่กระชังไว้ก่อนครับ นี่ วอย ดูว่าดิ้นสนั่นเลย โอ้โห ดู คน <laughs> เก๋าล้วนๆ เลยครับ
วันนี้เราออกทีวีช่องใหญ่แล้ว
<laughs>
เขาบอกห้ามพูดคำหยาบ
ลืมเนาะ
โอ้ เยอะ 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 โอ้ ดำมืดมากเลยครับ ปลาเลี้ยงนะ ต้องจับให้ปลาเกิดรอยแผลน้อยที่สุดครับ ให้มันสมบูรณ์ นี่ นี่ เนี่ย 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 ปากนี้ล้อมกลับไปฝั่งนู้นนี่ครับ ก็จะลากจับกันจนคิดว่ามันให้บางที่สุดอะนะครับ แล้วค่อยเปิดน้ำจับก้นบ่อ ดู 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 ปลาเข้ากระชัง เรียบร้อย ตอนนี้ย้ายบ่อครับ จากบ่อนู้นมาลงบ่อนี้ บ่อนี้น้ำสวยนี่ <laughs> น้ำสีฟ้าเลยครับ น้ำใส เขาใส่สีเทียมลงไปนะ บ่อนี้ครับ จะเห็นว่าบ่อที่เราจับบ่อนู้นน้ำจะสีขุ่นๆ
เยอะไหมอ่ะ
เจ้าของรู้สึกชื่นใจยัง <laughs> เจ้าของรู้สึกชื่นใจยังนี้ ดู โอ้ ติดดีครับ ติดดี บ่อนี้ก็เท่าไหร่ 2,000 กว่าตัวนะ เสี่ยแทงเนาะ
จ้ะ 2,000 กว่า
เราเลี้ยงกี่เดือน เสี่ยแทง
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วเหรอ เลี้ยงตั้งแต่ไอ้ตัวเล็กๆ เท่าใบมะขามเลยใช่ไหม
ปลาใบมะขาม
จะซื้อลูกพันธุ์ตัวเท่าใบมะขามเนาะ แล้วก็มาอนุบาล แล้วก็เวลานั้นเราแยกไซส์ลงบ่อใช่ไหม เพราะว่าปลาเก๋าเนี่ย ถ้ามันเล็กใหญ่เกินกันมันจะกินกันใช่ไหม
ใช่
กินไหม
กิน
กินเนาะ อ๋อ เขาอนุบาลตัวเล็กก่อนครับ แล้วจากนั้นก็แยกเล็กแยกใหญ่ แล้วก็คัดลงบ่อทิ้ง ปลาเก๋าเป็นปลาที่เขากินกันเองนะ ถ้าตัวไหนใหญ่เกิน แล้วก็ตัวเล็กเกินอ่ะ เขาจะกินกันครับ สาหร่ายเขาเยอะครับ เอาแบบนี้มันอย่างเดียวกับที่เขาทำลาบเทาหรือเปล่าครับทุกคน สาหร่ายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่อันนี้มันเป็นสาหร่ายน้ำเค็ม โอ้ ดูอยู่นี่ เนี่ย
ร่วงไง เลยว่าแล้วแถมมาพอเริ่มมีลูกโต
ว้า
เริ่มไปได้ ต้นป่วยอีก
นี่ ลากอีกครับ น่าจะลากบ่อละสองรอบอะ หลังจากที่ล้อมอวนกันแล้วเนี่ย เอาปลาใส่กระชังตอนนี้รถขึ้นปลากำลังมาแล้วครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เป็น ท่อสูบน้ำครับ ก็มาประจำการเหมือนกัน เดี๋ยวขึ้นปลาเสร็จก็จะเริ่มดูดน้ำกันครับ
รอบแรกเอา20เลยมันน้อยเลยทีหลังใส่ไป
จะดางไหนตัวเนี่ย
ดู ปลาขี้ตังครับปลาโกโอ้โห อันนี้คืออยู่ในบ่อปลาเก๋านะ ผิวน้ำร้อนไหมน่ะ ร้อนไหมไม่ร้อนนะ ตอนนี้กำลังถ่ายขึ้น มาชั่งครับนี่
ก็ไปรับรถก็ได้เนาะพี่เนาะ
ดูตัวครับโอ้ ดู นี่ ปลาเก๋าบ่อ
พี่เดียถูกมาอีกไหม
ชั่งแล้ว
11 7
พวกปลาแปลกๆที่ไม่ใช่ปลาเก๋าก็จะมี กระพง <laughs> โอ้โห กับปลาโก้ครับดูเต็มเลยนี่ อันนี้ปลาชุดนี้ก็ต้องคัดออกครับ เพราะว่า เรารับซื้อแต่ปลาเก๋าชุดนี้ก็จะไปขายต่างหาก คนจับเขาก็จะเลือกตั้งแต่อยู่ใน รังข้างล่างเลยครับ เอาแต่ปลาเก๋า ไม่แต่ละตัว มันมีหลายไซส์นะไซส์ไล่ ครึ่งโล7 ขีดโลนึงครับ นี่อ่ะ เนี่ย ขึ้นละ บ่อนี้ บ่อน้ำขุ่นขึ้นปลาเสร็จแล้วครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็ จะสูบน้ำออกแล้วก็จับปลาก้นบ่อ ตอนนี้มา เอาปลาขึ้นที่บ่อน้ำใสครับ ตอนนี้บ่อน้ำขุ่นดูดน้ำแห้งจับปลาไปหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่บ่อนี่บ่อน้ำใส ใกล้จะแห้งแล้วครับ ก็คนงานกำลังลงเริ่มจับปลากันแล้วนี่ เดี๋ยวเราลองลงไปดูกันหน่อย มีปลาอะไรให้ดูให้จับบ้างครับ ปลาเก๋าจะยังเหลืออยู่ก้นบ่อเยอะเท่าไหร่เนาะ ได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> นี่นี่โอ้เนี่ย จะมาไล่จับเอาตามป่าสาหร่ายเนี่ยครับปลาก้นบ่อ เพราะว่าตอนเราลากอวนมันขึ้นไม่หมดแล้วพี่เนาะ
ครับ
เห็นหลังไวๆมาแอบอยู่แถวนี้แหละ อุ้ย นี่นี่นี่อุ้ยตรงนี้หลายตัว หลายตัวครับมาแอบอยู่ใต้ เนี่ย โอ้ยหลายตัวเลยชาน นี่ โอ้ย เนาะเนาะไปแล้ว นี่ มาแอบอยู่ใต้ใบพัดน้ำนี่ครับ อยู่ไหมจ๊ะนนนนน เนาะโตด้วยโอ้โห นี่นี่นี่โอ้หัวโผล่อยู่ตรงนี้ นี่อ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่อ่ะ อืออ่ะ แน่
ฮะ
ใต้นี่
เยอะอยู่อะ เดี๋ยวจับที่นี่ให้หมดอะ
ไล่จับกันตามป่าสลาย มา <laughs> เฮ้ย ตัวนี้หงายท้อง ตายเหรอ โอ้ ตายครับ น้ำมันร้อนอ่ะ เนี่ย ตายละ ตัวโตด้วย แต่ยังปิ๊งปิ๊งอยู่ฮะ เหงือกยังแดงแป๊ดนี่ เพิ่งตาย เพิ่งแข็ง โอ้ น้ำแห้งใกล้หมดแล้วครับ เหลือแต่เป็นสายร่องเล็กๆ นี่ จับอีกแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วครับผม มันซุกอยู่ตามสาหร่าย พอเราจับได้แล้วเราก็เอามาใส่กระชังขังไว้ก่อนครับ ให้เขาพักฟื้น แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ตะกร้าชั่งแล้วก็ขึ้นรถเหมือนเดิม นี่ คือกระชังที่ใส่จะต้องตีใบพัดเพื่อให้เขามีออกซิเจนด้วยนะ ปลาแบบนี้ถ้าจับไม่มีออกซิเจนเขาจะช็อกครับ น่ะเห็นไหม ได้มาก็เทใส่กระชัง มาละ มา เข็นมานี่ละ คนนี้นี่เขาเรียกคุณนายเสี่ยหนึ่งนะครับ คนนี้เนี่ย <laughs> คุณนายเสี่ยหนึ่ง คุณนายเสี่ยหนึ่งก็เสี่ยแสงครับ ก็จับปลาวันนี้สองบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดสุดท้ายกำลังขึ้นรถครับ ก็วันนี้ช่างเดชพามาชมวิถีเกษตรกรเลี้ยงปลาเก๋านะครับผม วันนี้จับสองบ่อได้ราวๆสักน่าจะตันกว่าๆครับ แล้วก็ราคาปลาก็ 200 บวกเนาะ แต่อาจจะไม่ได้บอกแต่ราคาที่ชัดเจนนะครับ ก็เหมือนว่าเขาให้กันราคาไว้หน่อยก็เอาเป็น 200 บวกแล้วกันครับผม นี่กำลังขึ้นชุดสุดท้ายแล้วครับ วันนี้จับตั้งแต่เช้าสองบ่อเสร็จก็ตกมืดพอดีครับ พามาทำคลิปสนุกๆให้ชมกัน เหนื่อยครับ แต่ว่าสนุกแล้วก็มันมากๆวันนี้ และนี่ครับผม พี่อุเจ้าของบ่อแบ่งปลาเก๋ามาให้กินนะครับ จับปลาเก๋าก็ต้องกินปลาเก๋ากันแล้วนะทุกคน แบ่งมาให้เยอะเลยครับนี่ ก็เดี๋ยวช่างณเดชน์จะแบ่งปลาชุดนี้เนาะ เอาไปทำเมนูอะไร เดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราแล้วกันครับผม ปลาสดๆนะครับ บางตัวยังเป็นๆอยู่เลยนี่ แล้วก็ไซส์ปลาจานกำลังกินเลยนะ ไปครับ ไปเข้าครัวกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปลาเก๋าทอดของเรา จากนั้นคุณยายก็มาทำน้ำพริกสำหรับราดปลาทอดของเรานะยาย
จ้า
อ่ะ ผัดเป็นน้ำพริกกะทิครับ คล้ายๆฉู่ฉี่แหละ แต่บ้านเราจะเรียกผัดน้ำพริกนะยายเนาะ
จ้า
คุณยายก็จะราดฉ่ำๆเลยนะยายเนาะ
จ้า
แม่ น่ากินครับเมนูนี้ ปลาเก๋าผัดน้ำพริกครับผม อารมณ์ฉู่ฉี่นะยายเนาะ
จ้า
เราจะผัดน้ำพริกหนึ่งตัวแบบนี้ครับ แล้วก็ทอดเป็นปลาทอดเกลือแบบนี้เผื่อเด็กๆกินได้ครับ ลองมาดูเนื้อครับ ปลาเก๋านี่เด็ดแน่นอนนี่ คุณยายทอดร่อนๆเลยครับ นี่ ปลาเก๋าทอดราดน้ำพริก ให้คุณยายอยู่ข้างหน้านะ คุณยายพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
คนละคำใหญ่ๆเนาะยายเนาะ
จ้า
เอา นี่ ผัดให้ออกเผ็ดๆเครื่องถึงๆปลาเก๋าเนี่ยทอดให้กรอบเลยนะยาย
จ้า
อร่อย มา เนี่ย ยายถือคนละอัน เนี่ย เมนูอย่างนี้ครับเมนูบ้านๆแต่ปลาเนี่ยเป็นปลาแบบ เขาเรียกอะไรปลาเก๋าเนี่ยเป็นปลาพัดขึ้นร้านอาหารใหญ่ๆขึ้นภัตตาคารแล้วนะครับ เราเอามาผัดมาทำเมนูแบบบ้านๆง่ายๆแบบนี้เนี่ยก็ถือว่า อร่อยนะยาย
จ้า
อ่ะ วางก่อน <laughs> ตัวเล็กก็อยากจะปิดคลิปอ่ะตัวเล็กมาพ่ออุ้ม อ่ะ เดี๋ยวพ่อกดไว้ ก็คลิปนี้ช่างเดชพาไปเที่ยวจับบ่อปลาเก๋านะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยอ่ะโดมองกล้อง แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย